เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำปลาทูมันมาฝากทุกๆท่านค่ะและสามารถเก็บไว้ทานได้นานๆรสชาติก็ไม่เค็มมากด้วยนะคะค่ะสำหรับปลาทูที่จะใช้ทำปลาทูมันวันนี้นะคะก็จะเป็นปลาทูโป๊ะค่ะตัวหนึ่งก็ประมาณเก้าร้อยกรัมถึงหนึ่งขีดค่ะก็เวลาเลือกก็เลือกเอาตาใสๆตัวอ้วนๆอวบๆแบบนี้นะคะเนื้อปลาก็จะมันแล้วก็มีความอร่อยเป็นพิเศษค่ะ และก่อนที่จะไปล้างปลาก็จะมาเตรียมต้มน้ำเกลือกันก่อนค่ะน้ำเปล่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร หรือว่าน้ำดื่มหนึ่งขวดใหญ่ค่ะ แล้วเติมน้ำลงไปในหม้อตามด้วยเกลือป่นหรือว่าเกลือบริโภคค่ะสำหรับเกลือก็จะใช้สองร้อยกรัมนะคะถุงนี้ก็มีสองร้อยสามสิบกรัมก็จะใช้แค่สองร้อยกรัมค่ะสำหรับสูตรนี้รสชาติก็จะไม่เค็มจัดเกินไปค่ะ แล้วคนให้เกลือละลายค่ะ จากนั้นก็นำหม้อน้ำเกลือขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงเลยนะคะแล้วรอให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดก็ปล่อยให้เดือดประมาณ สามถึงสี่ นาทีจากนั้นก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วพักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะถ้าน้ำไม่เย็นปลาจะเหม็นคาวได้ค่ะ ระหว่างที่รอให้น้ำเย็นก็จะมาล้างปลากันต่อค่ะ ล้างปลาด้วยน้ำเปล่าไปหนึ่งครั้งก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาแกะเหงือกแล้วก็พุงปลาออกนะคะวิธีแกะก็ง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะใช้มือเรากดลงไประหว่างเหงือกทั้งสองข้างเนี่ยค่ะตรงกลางตัวปลาพอดีพอดีเลยนะคะ แล้วออกแรงให้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ประกบกันแบบนี้ค่ะแล้วดึงเบาๆนะคะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งดันให้เหงือกแล้วก็พุงปลาออกไปทางปากปลาแบบนี้ค่ะและตรงปลายของปากปลาก็จะมีติ่งเล็กๆแล้วก็สะกิดออกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะคะหมดไส้หมดพุงเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะตัวปลาก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างด้านในของตัวปลาออกให้สะอาดสะอาดเลยนะคะใช้มือล้วงเข้าไปล้างในพุงปลาออกแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เปิดน้ำล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะหรือว่าจนกว่าน้ำจะใสนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ค่ะ พอปลาสะเด็ดน้ำแล้วก็มาเรียงตัวปลาในภาชนะที่เราจะแช่น้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือที่เราต้มไว้ก็เย็นสนิทแล้วค่ะ จากนั้นก็เทใส่ตัวปลาเลยนะคะให้ท่วมตัวปลาเลยค่ะ ตัวปลาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็หาภาชนะอะไรมากดให้ตัวปลาจมลงไปในน้ำเกลือค่ะ แล้วก็หาภาชนะหนักๆมาทับไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปลาจะได้ไม่ลอยขึ้นมาและทำให้โดนน้ำเกลือทุกๆส่วนค่ะ ปลาจะได้ไม่เน่านะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็จะแช่ในน้ำเกลือไว้แบบนี้อีกสามชั่วโมงค่ะ หรือไม่ควรเกินห้าชั่วโมงนะคะ ถ้าเกินนั้นปลามันก็จะกลายเป็นปลาเค็มได้ค่ะ นี่แช่มาก็สามชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ แล้วจะนำปลาไปตากค่ะ เนี่ยค่ะเนื้อปลาแช่ในน้ำเกลือก็จะดูนุ่มๆแบบนี้นะคะ ถ้าทอดร้อนๆบีบมะนาวลงไปทานกับข้าวเหนียวนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำปลามาตากนะคะ สำหรับวิธีทำปลามันก็จะตากในร่มนะคะ ไม่ให้โดนแดดค่ะ เพราะว่าถ้าโดนแดดเนื้อปลาก็จะแห้งเกินไปนะคะ หรือว่าจะผึ่งลมก็ได้ค่ะ ถ้าหากบ้านไหนมีแมลงวันเยอะๆก็ใช้น้ำมันพืชทาที่ตัวปลาลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงวันตอมค่ะ ทาทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะตากในร่มหรือว่าผึ่งลมไว้แบบนี้สามชั่วโมงค่ะ เนื้อปลาก็จะไม่แห้งเกินไปก็กำลังตึงๆพอดีพอดีเลยค่ะ พอตากได้ประมาณชั่วโมงครึ่งก็มากลับด้านตัวปลาค่ะ ตัวปลาก็จะได้แห้งเสมอๆกันนะคะ พอตากปลาครบเวลาแล้วก่อนที่เราจะนำไปทอดก็มาเตรียมเครื่องเคียงกันต่อค่ะ หั่นหัวหอมแดงตามด้วยพริกจินดาแดงค่ะ แล้วก็หั่นมะนาวค่ะ มะนาวหนึ่งลูกก็จะหั่นเป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ สำหรับวิธีทอดวันนี้ต้องการให้หนังปลาทูมีความกรอบแล้วก็มีสีสวยงามน่าทานก็จะคลุกกับแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะค่ะ คนให้แป้งข้าวเจ้าและน้ำเปล่าเข้ากันจากนั้นเราก็จะนำปลาทูมาชุบก่อนที่เราจะนำไปทอดค่ะ จากนั้นก็นำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟค่ะ เปิดไฟกลางแล้วก็เติมน้ำมันให้ท่วมตัวปลาทูนะคะ ระหว่างที่รอให้น้ำมันร้อนก็นำตัวปลาทูมาชุบที่แป้งข้าวเจ้าเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำปลาทูลงไปทอดเลยค่ะ ทอดด้วยไฟกลางนะคะ ทอดได้ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีก็กลับด้านปลาทูค่ะ หนังของปลาทูก็จะมีความกรอบแล้วก็ไม่ติดกระทะเลยนะคะ กลิ่นของปลาทูมันทอดนี่หอมยั่วยวนมากๆเลยนะคะ พอแป้งที่เคลือบมีสีเข้มขึ้นหรือว่าสีเหลืองสวยแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ รวมเวลาทอดทั้งหมดก็ราวๆสิบนาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ตักออกมาจัดจานเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ใส่เครื่องเคียงลงไป พริกแดงจินดาสด หัวหอมแดงซอย แล้วก็มะนาวค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ปลาทูมันที่เราทำเองทอดหนังกรอบๆแล้วก็น่าทานน่าทานแล้วนะคะ ทานกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยค่ะ และสำหรับปลาทูมันส่วนที่เหลือนะคะ เราก็นำใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ ถ้าหากบ้านไหนมีเครื่องซีลสูญญากาศก็จะดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่กล่องเก็บไว้ในช่องฟรีซแบบนี้ค่ะ ก็สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นปีเลยนะคะ เก็บวิธีเดียวกันกับเก็บปลาสลิดค่ะเท่านี้เราก็จะได้ปลาทูมันเค็มไม่มากรสชาติที่เราทำเองแล้วนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ